สำหรับคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับแล้วสงสัยว่ามันคือคลิปอะไรทำไมไม่เห็นมีภาพเลย จริงๆมันไม่มีอะไรครับ ปิดไปได้แล้วนะ หยอกเล่นนะครับ มันคือคลิปวิดีโอแนะนำตัวสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ เพื่อให้รู้จักกันมากขึ้นเนาะ ไปกันเลย let's go สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ผม Raiden Takanashi นะ VTuber ที่ชื่อออกจากญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วเป็นคนไทยเชื้อสายจีน ก็ตัวผมเนี่ยเป็นหมาป่านะครับ
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
ส่วนคอนเทนต์ในช่องนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการพูดคุยแล้วก็ roleplay นะครับ อาจจะมีเล่นเกมและร้องเพลงบ้างในบางช่วงนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนสิ่งที่ไม่ชอบนะครับ คือปู หรือสิ่งมีชีวิตเปลือกแข็งหลายขานะครับ แล้วก็พวกกลิ่นคาวปลา ถามว่าทำไมถึงไม่ชอบปูเหรอ มันเกิดจากตอนวัยเด็กครับ ตอนนั้นไปเที่ยวทะเลคุณแม่นี่แหละ แล้วคุณแม่เขาหยิบปูทะเลตัวเล็กขึ้นมาให้ผมดู ซึ่งตอนเด็กๆผมก็นั่งดูกับคุณแม่แหละ มันก็ดูน่ารักดีใช่ไหมจนกระทั่งเขาปล่อยลงพื้นครับ แล้วมันวิ่งมาหาผม <laughs> นั่นแหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมกลัวปูจนถึงทุกวันนี้นะครับ ส่วนสิ่งที่ชอบเนี่ยจะเป็นพวกมัทฉะ green tea ชาเขียวนะครับ ชอบชาเขียวแทบจะทุกชนิดเลย แล้วก็มีทุเรียนด้วย อืม คิดว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนกันหรอ ผมคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะครับ แล้วก็เวลาไลฟ์เนี่ยจะทำให้ดูน่าเบื่อมาก เพราะว่าด้วยความที่ว่าผมไม่ค่อยมี react อะไรมากอะเนาะ อาจจะทำให้คนดูรู้สึกเบื่อแล้วก็หลับไปเลยก็ได้นะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากเข้ามาพูดคุยกับผมเนี่ยสามารถมาพูดคุยกับผมได้ในแพลตฟอร์ม YouTube นะครับ หรืออีกทางหนึ่งคือ Twitch ที วี นะครับ แต่อันนั้นนานๆไปทีนะ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารของผมได้เนี่ยทาง Twitter และ Discord Community นะครับ หรือ TikTok นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย